Grand China ค่ะ มาทุกครั้งก็ต้องมานอนนี่นะคะ ให้คีย์การ์ด2ใบค่ะ รับโทรศัพท์ค่ะ รับโทรศัพท์
ฮัลโหลครับ ครับ ครับผม
ทำอะไรนี่
202ครับผมครับจะขอดู อังขอดูดิ AUNG ครับ
วิวเมืองค่ะ ก็นี่นะคะ เสียดายมากค่ะ เพราะว่าเราเที่ยวด้วยกันใช้ได้แต่ไม่ได้รู้จักจองมาก่อน
A ตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
เสียดายมาก ก็
NERA นะครับ
นี่นะคะ เก็บของค่ะ
ครับผม
ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็แขวนเสื้อผ้านะคะ ไดร์เป่าผมตู้เซฟรองเท้า เดินในห้องนะคะ ตัดภาพมาที่ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะ
เอาไม่ต้องเอาโน้ตบุ๊กก่อนนะ
อ้าว ลืมเอามาเหรอ
เออ
โอเค ห้องน้ำค่ะ นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ นอนที่นี่ผ่านการฆ่าเชื้ออะไรมาเรียบร้อยแล้ว วิวเมืองค่ะ พระอาทิตย์กำลังตกดินเลย ไม่ง่วง ไม่รู้จะพูดอะไร เหนื่อย มาทุกรอบดีทุกรอบค่ะ บอกเลยพนักงานบริการดี แล้วก็ห้องสะอาด 5 เต็ม 5 ค่ะที่นี่ แล้วก็พนักงานฉีดวัคซีนแล้วฆ่าเชื้ออะไรดี โอเค โรงแรมดั้งโรงแรมเดิมของเรานะคะ มาทีไรก็ต้องมานอนที่นี่ เสียดาย ใช้เราเที่ยวด้วยกันได้แต่ว่าตัดสินใจไม่ได้ว่าจะมาพักหรือไม่พักดี เพราะว่านึกว่าไปเที่ยวมาแล้วก็คือจะกลับบ้านเลย เพราะว่าวันอาทิตย์มันไม่มีตลาดกลางคืน ก็ไม่เป็นไร มากินสตรีทฟู้ดก็ได้ Grand China Hotel ค่ะ